To trust, I was throwing like a fool to your flame. Now I'm burning in your love game.
ก็โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปมิตติ้งและวันนี้เราจะไปตลาด39พารวยกันนะครับ ทั้งหมดปากน้ำก็จะไปกัน4คันนะครับก็ไปรวมกันที่นู่นอีกนะครับกับน้องๆไม่รู้มีใครไปบ้างวันนี้ ไปดู สวัสดีครับ โอเคเราไปกัน4ลำ zx6 2ลำ400ลำหนึ่งนะครับแล้วก็ 650R ของผมลำหนึ่งนะ ไหนเอ็มอยู่ไหนวะ อ้าว อยู่ไหนอ่ะ อ้าว แรงดีจริงๆ โชว์ตูดตลอดเลยตาต้อมเนี่ยโอ้โห โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เรามากัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13อีก500อีกคันหนึ่งกำลังมานะครับ มีพอดีมีน้องเขาอยากมาด้วยนะครับขับ500นี่ไงมาแล้วมาแล้ว500
เนี่ยพอเงี้ยปุ๊บมันจะโค้งออกตัวคือรถมัน
พี่หนิงเอาวางไว้หน่อย เอาวางไว้ มาแล้วนะครับ500 CBR 500บอกรถน้องหน่อย มาแล้วนะครับ นั่งก่อนนั่งก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันเรื่องทริปนะครับเรามีทริปปลายเดือน อะไรวะเดือนนี้เดือนมีนา เดือนมีนานะครับเดือนมีนาปลายเดือนนี้เราจะไปลาดลีกันนะครับราชบุรีสวนผึ้งนะครับไปกลับเช้าเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวมาคุยเรื่องทริปกันว่าใครจะไปบ้างหรือว่าใครสะดวกวันไหนนะครับจะได้ตกลงวันเวลาแล้วก็ จะได้นัดกันอีกทีนึงนะครับ ใครไลฟ์สดอ่ะใครไลฟ์สดพี่เกียวเหรอ อ๋อมีคนดูด้วย ผมไลฟ์ไม่มีคนดูเลย <laughs> ไม่มี FC เลย เป็นไงพี่บอกแล้วอันแรกก็ท่อก่อนแล้วมันต้องท่อต้องมาแล้วแหละ
เพิ่งไปเปลี่ยนมาเมื่อวันอาทิตย์ที่อาทิตย์เนี้ย
อ่ะวันนี้เหรอ วันนี้ก็วันที่อ๋ออาทิตย์ที่แล้วเหรอ
ไม่วันเสาร์ผมไปเปลี่ยนมาเมื่อวาน
อ๋อ ใส่ยังไงก็ได้ที่เราชอบอันนี้ใส่จุกมาปะเนี่ย
จะไม่ใส่
ใส่ไหมไม่ต้องใส่หรอกเสียง25มันโหดไม่ต้องใส่จุก
โหดจริงพี่
เสียงโคตรโหดเลย
ยังโหด
แต่ถ้าใส่จุกมันดังไม่พอไงผมว่า
ใช่ผมเพิ่งถอดออกเนี่ย เพิ่งถอดออกมา
ZX25 นะครับเพิ่งออกมาแบบสดๆร้อนๆเลยอันนี้โอ้โหกลางมากโดนฝนมาใช่ไหม
โดนฝนมา
รถพี่แซมนะครับพี่แซม <laughs> เราครบหรือยังรอบอลบอลยังไม่มา บอลกับน้อยหนา มีน้องบอลกับน้องน้อยหนานะครับเดี๋ยวจะมาอีก13 14 14ลำนะครับวันนี้
เอาเลยค่ะ
ชื่อเบอร์โทรไลน์เฟส
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
อ่ะพี่ท็อปเริ่มเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมท็อปนะครับขับ CBR 650F นะครับ อายุ 33 ปี
33 ปีพี่ท็อปนะครับ
ท็อปสายเลาะนะครับเรารู้จักกันง่ายๆนะครับ
โอเคคนต่อไปคนต่อไป
สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะขับ ZX25R ค่ะ
ดังๆค่ะดังๆ
อายุ 26 ค่ะ
โอเค 26 ต่อไปครับ
สวัสดีค่ะตายค่ะ อายุ 25 ขับ CBR 500R
ตายนะคะ CBR นะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้อยหน่านะคะ อายุ 22 น่าจะเด็กสุดในกลุ่มนี้แล้วแหละ
เย้
ขับ CBR 500R ค่ะ
มาจากไหน
สวัสดีครับผม ชื่อเจครับผม ขับ CBR 650F อายุ 22 ครับผม
โอ้ยน้องเจ
22เฮ้ยเด็กสุดปะเนี่ย
เดี๋ยว
เท่ากันเท่ากัน
เท่ากัน
ชื่อบอลครับ
ที่หลังได้ป่ะพี่ที่หลังได้ป่ะ
อายุ 27 ครับ ขับ 650 ครับ
สีอะไร
สีดำครับ
เท่ไหม
650R นะครับฟิล์มลอยน้ำทั้งคัน
รอรีวิวรอรีวิว
อย่าเลยพี่
ต่อไป
สวัสดีครับผมชื่อทีมนะครับผมอายุ 21 ปีนี้ครับผมขับ 650F
อ้าวนี่
ครับผม
ทีมอายุเท่าไหร่นะ
21 ครับผมปีนี้
21
ขับรถสีอะไร
เด็กเด็กกว่า 22 อีกเว้ย
อ้าวหัวใจ
สวัสดีครับน้องๆชื่อหลิงนะครับ อายุ 41 น่าจะลุงสุดแล้วขับ CBR 650F สีแดงนะครับ
หัวใจหัวใจ
มาจากสุราพาเพลินครับ
ต่อไปค่ะ
สวัสดีครับผม ชื่อแซมครับขับ ZX 2 ครับ
สวัสดีครับชื่อเอ็มครับขับ zx6 สีดำครับ อายุ 31 ปีครับ
31จ้า
ชื่อไอเอ็ม
สวัสดีครับ ชื่ออ๋องครับ อายุ 22 ปีครับ
นี่น้องอ๋องนะคะ
ต่อไปครับต่อไป
สวัสดีครับ ผมต้อมzx6ครับ 35 ครับ
โอ้ย
ใช่หรอครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อตีครับ ขับninja 400 อายุ 36 ครับ
พี่ตีนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อเอิร์ธครับขับninja 300 ครับ อายุ 21 ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
รุ่นเดียวกันเลยใช่ไหม
21
ไปดูอยู่ตรงนี้พี่
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมชื่อต้นนะครับ อายุ 30 ปีนะครับ 30 ปีขับ CBR 650R นะครับ สีแดง
สวัสดีครับ ผมชื่อเต้ยนะครับ อายุ 21 ปี
อุ้ย
ขับ
21
bn600i นะครับ
ครับผม
ครบแล้วใช่ไหมครบแล้วใช่ไหมอ่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
แล้วคนนี้แนะนำหน่อยสิ
พี่เจี๊ยบอ่ะพี่เจี๊ยบอ่ะเอา
เราอ่ะ
ตากล้องตากล้อง
อันนี้ชื่อเจี๊ยบนะคะ สายซ้อนค่ะ
ทริปนะครับวันนี้ก็คือเราจะมีทริปเดือนนี้แหละปลายเดือนมีนานะครับ ก็เดี๋ยวจะถามทุกคนว่าใครสะดวกไปบ้างน่าจะเป็นวันอาทิตย์อ่ะวันอาทิตย์ตรงกับวันที่เท่าไหร่นะ27วันที่27เราจะไปราชบุรีนะครับ เดี๋ยวเรานั่งกินคุยกันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไปกินข้าวต้มที่สุดเขต เดี๋ยวค่อยแยกกัน
สุดเขตอร่อยกว่า
อ่ะ เดี๋ยว add ไลน์เข้ามาในไลน์กลุ่มนะครับ
เอาหัวหน้าเผ่า เข้าเฟรมแล้วเนี่ย
อายุเป็นแค่ตัวเลข
แต้มจะพี่ดึงเข้ากลุ่มแล้วก็ดึงเพื่อนเข้ากลุ่ม
โอเคได้
<laughs>